ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเรามาเกี่ยวดองกันดีหรือไม่ พอแล่เนื้อกระต่ายเป็นแผ่นบางๆเสร็จแล้วก็นำไปจุ่มในหม้อน้ำซุปที่กำลังเดือดจากนั้นยกออกมาจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดยังไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องความสดใหม่ของเนื้ออ่ะเพราะตัวน้ำจิ้มประกอบด้วยเครื่องปรุงหลายสิบชนิดเช่นดอกหอมเจี้ยใช่หนึ่งต้นหอมซอยเหล้าปรุงอาหารน้ำมันงาเป็นต้นรสชาติที่ได้จึงสดใหม่เข้มข้นทำให้เมื่อได้ลิ้มรสก็หยุดกินไม่ได้ เจียงโม่หานใส่น้ำมันพริกเผาลงในน้ำจิ้มไม่น้อยความเผ็ดร้อนจึงทำให้ริมฝีปากเป็นสีแดงก่ำราวกับถูกทาด้วยชาติแต่สีที่ได้กลับเข้มยิ่งกว่าหลินเว่ยเว่ยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วที่นางได้ปรุงอาหารมื้อนี้ คาดไม่ถึงว่าแม้แต่ปอสียกงอเจ้าก็ยังทำเป็นข้าอยากรู้จริงๆว่ายังมีอาหารใดที่เจ้าทำไม่เป็นบ้างเจียงโม่หานคีบหมูแดงอบน้ำผึ้งขึ้นมากินเมนูนี้เป็นเมนูที่เห็นในตำราท่องเที่ยวเมื่อชาติก่อนพูดกันว่าเป็นอาหารที่คนทางใต้ของซินเจียงชำนาญเขาสงสัยว่าเด็กตัวแสบยังจะมีสิ่งใดที่น่าประหลาดใจรอให้สัมผัสอีก หลินเว่ยเว่ยคีบเอ็นกวางชิ้นหนึ่งให้เขาแล้วยักคิ้วก่อนจะกล่าวว่าขอแค่เจ้าชอบข้าก็จะเอาชนะความยากลำบากทั้งมวลแล้วทำเพื่อเจ้าอย่างสุดความสามารถน่าซาบซึ้งหรือไม่ เจียงโม่หานถึงขั้นตกตะลึงจนพูดไม่ออก ต่อหน้าคนเยอะเช่นนี้เด็กตัวแสบไม่รู้สึกเขินอายบ้างหรือเจ้าดูป้าหวงที่ทำหน้าตาเลิกกลักสีแถมยังมีพี่สาวของเจ้าที่แทบกลอกตาจนขึ้นไปติดฟ้าแล้วหืมท่านแม่แววตาตื่นเต้นของท่านเด่นชัดเกินไปหน่อยหรือไม่บุตรชายของท่านกำลังโดนลวนลามอยู่แต่ท่านกลับเห็นเป็นละครฉากเด็ดเช่นนั้นหรือ นางเฟิงกลัวว่าเหตุการณ์จะวุ่นวายจึงรีบเอ่ยกับนางหวงว่าพี่สะใภ้ท่านดูลูกชายลูกสาวคู่นี้สิชายหญิงมีความรู้สึกต่อกันเช่นนั้นเราสองบ้านมาเกี่ยวดองกันดีหรือไม่ ทันใดนั้นนางหวงก็รีบกล่าวออกมาว่าโมหานบ้านเจ้าเป็นคนดีหน้าตาดีการศึกษาก็ดีส่วนเจ้ารองบ้านข้าไม่คู่ควร ท่านแม่เจ้าข้ามีอย่างที่ไหนดูถูกบุตรของตนเช่นนี้ข้าก็ดีเหมือนกันไม่ใช่หรือหลินเว่ยเว่ยคีบอาหารให้มารดากินเนื้อกวางหม้อดินเยอะๆเพื่อบำรุงหน่อยส่วนต้าหากินให้น้อยๆหลินจือเหยียนดึงตะเกียบกลับอย่างเงียบงันพลางมองพี่รองที่คีบเนื้อกวางหม้อดินให้ศิษย์พี่เจียงไม่หยุดอาย่างซ้อยๆให้น้องชายกินน้อยๆเพื่อเก็บไว้ในคนนอกหน้าหรือพี่รองกำลังหันศอกไปด้านนอกสอง ท่าทีของเจ้าหมายความว่าอย่างไรเด็กผู้ชายมีพลังอย่างมากกว่า ดังนั้นควรกินเนื้อกวางม่อนดินให้น้อยๆเข้าไว้ไม่อย่างนั้นจะมีพลังเยอะเกินจนนอนไม่ค่อยหลับรู้หรือไม่หลินเว่ยเว่ยถลึงตาใส่น้องสามเจ้าเด็กน้อยอย่าทำตัวไม่รู้จักดีชั่วเสียเลย พอเถิดอย่าอธิบายอีกเลยยิ่งอธิบายก็ยิ่งเป็นการปิดบังความรู้สึกที่ท่านมีต่อศิษย์พี่เจียงยังต้องเก็บซ่อนไว้อีกหรือแค่นี้ก็เกือบบังคับให้บ้านนั้นมาสู่ขอท่านอยู่แล้ว นางหวงมองบุตรสาวคนรองด้วยความกังวลแต่จะพูดสิ่งใดก็พูดไม่ออกจึงกินอาหารต่อด้วยความวิตกกังวล ดังนั้นแม้อาหารเลิศรสเพียงใดก็เหมือนการเคี้ยวขี้ผึ้งไม่มีผิด ก่อนเข้านอนนางหวงได้เรียกบุตรสาวคนรองมาที่ห้องจากนั้นก็ลองถามอย่างเชิงว่าเจ้ารองบอกแม่มาเถิดว่าเจ้าคิดอย่างไร คิดอะไรเจ้ากะคำถามไร้ที่มาที่ไปของนางหวงทำให้หลินเว่ยเว่ยคิดสิ่งใดไม่ออกและรู้สึกงุนงงไม่น้อย เจ้าคิดอะไรกับเจียงโม่หานหรือไม่นางหวงถามด้วยความระมัดระวัง ทว่าพี่สาวคนโตที่อยู่ฝั่งของเตาปูนกลับเย้ยหยันออกมาช่างเหมือนประโยคนั้นเสียจริงคางคกหมายจะกินเนื้อห่านฟ้าไม่รู้จักเจียมตัว เฉียงเอ๋อนางหวงปรามบุตรสาวคนโต เมื่อหันมามองหลินเว่ยเว่ยครุ่นหึงแล้วพี่สาวคนโตก็กล่าวด้วยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ท่านแม่เจ้าค่ะท่านจะตามใจนางอีกไม่ได้แม้ว่าบัณฑิตเจียงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องรูปร่างหน้าตาแต่ภายภาคหน้าเขาต้องงอสอบเป็นซิ่วไฉสอบเป็นขุนนาง แต่น้องรองไม่รู้อักษรสักตัวเดียวและยังโง่เขลามาตั้งหลายปีร่างกายยอก็มีเรี่ยวแรงผิดแปลกจากคนทั่วไปท่านคิดว่าบัณฑิตเจียงจะหันมาชอบนางหรือเจ้าคะหากไม่ทำให้นางได้สติตอนนี้ต่อไปคนที่ต้องทุกข์ทรมานก็คือนางเอง แม้ถ้อยคำของบุตรสาวคนโตจะหยาบกระด้างแต่ก็เป็นความจริงและตรงกับเรื่องที่นางหวงกังวล หลินเว่ยเว่ยมองพวกนางด้วยความรู้สึกขบขันข้าบอกเมื่อใดว่าอยากแต่งกับบัณฑิตน้อยพวกท่านทำเหมือนถ้าข้าไม่ได้แต่งกับเขาแล้วจะไม่แต่งกับผู้อื่น เจ้าอย่าปากแข็งเลยถ้าเจ้าไม่อยากแต่งกับเขาแล้วเหตุใดต้องไปวงเวียนอยู่ใกล้เขาทั้งวันถ้าเจ้าไม่มีความคิดนั้นกับเขาจริงๆก็อย่าไปอยู่ใกล้มากจนเกินเหตุไม่อย่างนั้นจะถูกชาวบ้านนินทาว่าร้ายได้หลินเฉียงเอ๋อมองน้องสาวอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่พูดออกมา หลินเว่ยเว่ยมุ้ยปากปากเป็นของผู้อื่นผู้ใดอยากกล่าวสิ่งใดก็ปล่อยเขาไปสิเราจะทำตัวเหินห่างกับน้าเฝิงและบัณฑิตน้อยเพราะคำนินทาไม่ได้หรือต่อไปจะไม่ให้สองแม่ลูกคู่นี้มากินข้าวที่บ้านเราอีกถ้อยคำนี้ข้าไม่พูดออกไปหรอกนะถ้าอย่างไรเจ้าก็ไปพูดเองสิ ใครบอกว่าจะไม่ให้พวกเขามากินข้าวที่บ้านเราแล้วเจ้าอย่าพูดเหลวไหลพี่สาวร้อนตัวทันทีไม่ว่าจะพูดอย่างไรนางเฝิงก็สอนนางปักผ้าอยู่ระยะหนึ่งแล้วถ้อยคำที่ชวนให้ผิดใจกันเช่นนี้จะให้นางไปพูดได้หรือน้องรองเจ้าทำตัวเป็นกบฏเกินไปหน่อยแล้ว ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็กางมือออกท่านดูสิเราสองบ้านกินข้าวด้วยกันข้าจะไม่กินข้าวร่วมโต๊ะเดียวกับบัณฑิตน้อยก็ไม่ได้ใช่หรือไม่ในเมื่ออากินข้าวร่วมโต๊ะเดียวกันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะสนทนากับเขาเขาเป็นคนอ่อนไหวและหยิ่งทะนงเช่นนั้นหากสังเกตเห็นว่าข้าทำตัวเหินห่างต้องไม่ยอมมาที่บ้านเราอีกแน่ถ้าเขาไม่มาน้าเฝิงจะยังมาอีกหรือ เจ้าทำเช่นนี้ก็เหมือนสร้างความร้าวฉานให้ทั้งสองบ้านไม่ใช่หรอกหรือ ทันใดนั้นหลินเฉียงเอ๋อก็หลงประเด็นเพราะอีกฝ่ายเมื่อลองคิดให้ดีแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงไม่สิข้าห้ามไม่ให้เจ้าคุยกับบัณฑิตเจียงตั้งแต่เมื่อไร ข้าก็แค่ไม่ให้เจ้าทำตัวสนิทสนมกับบัณฑิตเจียงเท่านั้นหลินเฉียงเอ๋อสะบัดแขนเสื้อด้วยความโมโหจากนั้นก็ลุกขึ้นมานั่งบนเตียง หลินเว่ยเว่ยจึงหันมาสนทนากับมารดาบ้างข้ามองบัณฑิตน้อยเป็นน้องชายคนหนึ่งเท่านั้นท่านเองก็เห็นข้าหยอกน้องสามกับน้องสี่ไม่ใช่หรือเจ้าคะท่านแม่ท่านวางใจได้ข้าจะไม่เสียใจเพราะเรื่องนี้แน่นอน หากบอกว่าไม่รู้สึกดีกับบัณฑิตหนุ่มก็คงโกหกเพราะอยู่ใกล้ชิดกับคนหล่อมานานเช่นนี้ตราบใดที่คนผู้นั้นไม่ใช่คนเลวตามหลักแรงดึงดูดระหว่างเพศตรงข้ามก็ย่อมมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นบ้าง ทว่านางไม่อยากมีความรักและรู้ว่าชีวิตไม่ใช่แมรี่ซูสามหากยึดจากความพยายามและพรสวรรค์ของอีกฝ่ายแล้วอนาคตของเขาจะต้องสดใสแน่นอนส่วนนางเป็นเพียงสาวน้อยในป่าในเขาบนโลกมีนกกระจอกตั้งมากมายแต่จะมีสักกี่ตัวที่ได้เปลี่ยนเป็นหงส์ เฮ้อพอคิดว่าคนหล่อเช่นนั้นจะโดนผู้หญิงอื่นครอบครองในอนาคตใจของนางก็รู้สึกแย่เสียจริง ในคืนนั้นหลินเว่ยเว่ยนอนหลับไม่สนิทเลยแม้แต่น้อยนางฝันถึงงานแต่งของบัณฑิตหนุ่มทั้งคืนบัณฑิตผู้หล่อเหลาแต่งงานแล้วส่วนนางก็ไปก่อเรื่องที่ห้องหอผ้าประดับสีแดงเทียนมงคลพร้อมเจ้าบ่าวในชุดแดงทว่าพอเปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวออกกลับไม่เห็นใบหน้าของเจ้าสาว เมื่อนอนไม่พอสมองจึงทำงานไม่ได้ตามปกตินางตื่นขึ้นมาทำอาหารเช้าอย่างสลึมสลือและกินข้าวด้วยความรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนเจียงโม่หานเห็นขอบตาอันดำคล้ำของนางจึงอดถามไม่ได้ เมื่อคืนเจ้าลุกออกไปขโมยหมูหมากาไก่มาหรือไร หลินเว่ยเว่ยยกมือปิดปากเพื่อหาวจากนั้นนางก็ตอบกลับอย่างเกียจคร้านว่าทั่วทั้งหมู่บ้านฉือลีโกมีเพียงบ้านข้าที่เลี้ยงไก่แล้วจะให้ข้าไปขอโมยไก่จากที่ใดเมื่อคืนข้าฝันร้ายจึงรู้สึกไม่ค่อยดีต่างหากใช่ที่ข้าเอ่ยถึงก็คือเจ้านั่นแหละเจ้าบัณฑิตน้อยเจ้าคือฝันร้ายที่สุดในชีวิตข้า เจียงโม่หานย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสองวันนี้อย่างละเอียดแต่ก็ไม่ได้มีสิ่งใดผิดปกติเด็กตัวแสบไร้หัวใจซ้ำยังเป็นสตรีใจกล้าที่ไร้สมองอีกไม่เหมือนคนที่จะฝันร้ายได้เลยหรือว่าช่วงนี้นางเหนื่อยเกินไปจึงรู้สึกไม่สบาย วันนี้ข้าจะเข้าเมืองเองส่วนเจ้าก็พักอยู่ที่บ้านข้าจะพาหลิวไว่จือไปเองเจียงโม่หานก้มหน้ากินโจ๊กที่ใช้ความร้อนต้มไม่เพียงพอรสชาติจึงผิดเพี้ยนไปเสียหมด หนึ่งเจี้ยใช่คือเมล็ดของต้นมัสตาร์ดจีน สองหันศอกไปด้านนอกหมายถึงเข้าข้างคนอื่น สามแมรี่ซูคือตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเติมเต็มความปรารถนาของผู้เขียนโดยไม่คำนึงถึงหลักเหตุผลและความเป็นจริตงอหลายประการเป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบหรือถ้าไม่สมบูรณ์แบบด้านรูปลักษณ์ก็จะมีความโชคดีสุด ฮ่าฮ่า